นวัตกรรมอากาศแห่งอนาคต Daikin Zetas นวัตกรรมอากาศพร้อม ทรี ซี Innovation Clean Air เทคโนโลยีอากาศบริสุทธิ์ ระบบฟอกอากาศภายในเครื่องด้วยเทคโนโลยีสตรีมเมอร์ ช่วยยับยั้งเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟังก์ชัน Upgrade Mold Proof ระบบป้องกันเชื้อราและกลิ่นอับสะสม พร้อม Double Filter พี เอ็ม สองจุดห้า และ Enzyme Blue กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และยับยั้งเชื้อโรคได้พร้อมกัน Comfort Room ลดความชื้น เพิ่มความเย็นสบาย ด้วยเทคโนโลยี Hybrid Cooling คงอุณหภูมิ พร้อมปรับลดความชื้นให้พอเหมาะโดยอัตโนมัติ สร้างความรู้สึกสบายตัวให้ร่างกายได้ดีที่สุด Convenient Control ควบคุมระยะไกล ด้วย Built-in Wi-Fi Adapter และ Daikin Mobile Controller Application ควบคุมการทำงานผ่านแอปได้ทุกที่ทุกเวลา นวัตกรรมอากาศที่มากกว่าความเย็นสบาย Daikin Zetas อากาศ เพื่อลมหายใจของคุณ
Perfecting the air.